สอง
สวัสดีค่ะเอ่อดิฉันชื่อนางสาวราชพฤกษ์พิมพ์นามคำนะคะ มาจากคณะเทคโนโลยีค่ะ รหัสนักศึกษา หกแปดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสี่ค่ะ
ดิฉันนางสาวพิมพ์ชนกทองอยู่ค่ะ มาจากเอ่อวิทยาลัยการเมืองการปกครอง รหัสหกแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่ศูนย์ห้าหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพร ศรีคาน มาจากวิทยาลัยการเมืองการปกครอง รหัสนิสิต หกแปดศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งสามแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอผังงานเรื่องโปรแกรมการคำนวณกำไรหรือขาดทุนต่อแก้วค่ะ เริ่มต้นนะคะที่สัญลักษณ์ main หรือที่เรียกว่า start หมายถึงจุดเริ่มต้นของโปรแกรมค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ คือการประกาศตัวแปร ในผังงานนี้ใช้ตัวแปรเป็น real นะคะ ตัวแปรที่ประกาศมีทั้งหมด สี่ ตัวแปรค่ะ คือ cost per glass หมายถึงต้นทุนต่อแก้วค่ะ สอง price per glass หมายถึงราคาต่อแก้วค่ะ สาม profit หมายถึงกำไรค่ะ และ สี่ loss หมายถึงขาดทุนค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมจะเข้าสู่ขั้นตอนการรับข้อมูลค่ะ โดยใช้ข้อมูล สอง ข้อมูลค่ะ ราคาต้นทุนต่อแก้วหรือ cost per glass และราคาขายต่อแก้วหรือ price per glass ค่ะ เมื่อเราได้ข้อมูลทั้งสองข้อมูลแล้ว โปรแกรมจะเข้าสู่ขั้นตอนการคำนวณกำไรค่ะ โดยใช้สูตร profit เท่ากับ price per glass ลบ cost per glass ค่ะ อ่า profit เท่ากับ price per glass ลบ cost per glass หมายถึงกำไรเท่ากับราคาต่อแก้วลบด้วยต้นทุนต่อแก้วค่ะ เช่น ถ้าเราขายแก้วละ สี่สิบ บาท และต้นทุนต่อแก้วอยู่ที่ สามสิบ ผลลัพธ์ที่ได้คือ สิบ บาทค่ะ หลังจากคำนวณกำไรแล้ว โปรแกรมจะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบเงื่อนไขค่ะ ในกรณีที่โปรแกรมคำนวณค่าแล้วขาดทุนด้วยสูตรว่า loss เท่ากับ cost per glass ลบด้วย price per glass หมายความว่าขาดทุนเท่ากับต้นทุนต่อแก้วลบด้วยราคาขายต่อแก้วค่ะ เช่น ถ้าต้นทุน สามสิบ บาท แต่ขายได้ ยี่สิบห้า บาท เราจะขาดทุนแก้วละ ห้า บาทค่ะ เมื่อคำนวณเสร็จแล้ว โปรแกรมจะแสดงผลว่าขาดทุนค่ะ แต่ถ้า profit มากกว่าหรือเท่ากับ ศูนย์ หมายความว่าเราจะมีกำไร โปรแกรมก็จะแสดงผลว่ากำไรค่ะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเราขาย สี่สิบ บาท ต้นทุน สามสิบ กำไรก็คือ สิบ บาทค่ะ เมื่อโปรแกรมแสดงผลเสร็จแล้ว ก็จะสิ้นสุดการทำงานด้วยสัญลักษณ์ end ค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ ผังงานนี้ทำงานตามลำดับขั้นตอนค่ะ เริ่มจากรับข้อมูล ต่อมาคำนวณ ต่อมาก็คือตรวจสอบข้อมูลนะคะ และสุดท้ายก็คือแสดงผลลัพธ์ค่ะ
สำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณค่ะ